อันนี้ สิอ่านอันนี้ให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย เขามีกระดิ่งเขาว่า การแจ้งเตือนคำเตือนจะมี การแบนเกิดขึ้นหากวิดีโอไลฟ์ไม่สิ้นสุด ภายในห้านาทีปิดไลฟ์เดี๋ยวนี้พะนะ คือว่าจั่งซั้น คือว่าจั่งซั้นพี่น้อง อันมื้อมื้อเช้านี่บ่ได้อ่านเนาะมื้อเช้าบ่ได้อ่านหัวแต่มาอ่านนี่ล่ะพี่น้อง มื้ออ่านมื้ออ่านหัวแต่มาอ่าน อืม หัวแต่มาอ่านนี่ล่ะพี่น้องหัวแต่มาอ่าน อันนี้ก็สิอันนี้สิปิดไลฟ์บ่แม่นปิดไลฟ์หยังดอกปิดไลฟ์เพราะว่า อั่น โทรศัพท์ร้อนสิปิดไลฟ์จักหน่อยก่อน ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องพู้นล่ะจั่งค่อยสิมาเปิดไลฟ์ใหม่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงซุคนเทิงครอบครัวเด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็หวัดดีค่ะ Bye see you next time พี่น้อง